ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับไปเริ่มกันที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของโลกภายใต้การคุมทีมของมาโน่โพกิ้งครับเปิดหัวศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบสาม รอบคัดเลือกอย่างสวยหรูเลยเมื่อถล่มเอาชนะมาลดีฟไปถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะครับความพร้อมเกมนี้มาโน่โพกิ้งก็ต้องรอเช็คความฟิตของธีราทรบุญมาทันนะครับแบ็กซ้ายที่มีการบาดเจ็บเล็กน้อยจากเกมล่าสุดแต่คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับแล้วก็ขุมกำลังอื่นๆยังอยู่กันครบครับมาโน่โพกิ้งอาจจะมีการ rotation นักเตะบางตำแหน่งนะครับแผง back four ธีราทรบุญมาทัน วริเทพป้อมพันธ์รวมไปถึงพรรษาเหมวิบูลย์แล้วก็ทิสซองโดน่าจะออกสตาร์ทไป สิบเอ็ด ตัวจริงเหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวกันกับผู้รักษาประตูยังคงเป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินครับส่วนแดนกลางอาจจะพักสารัชอยู่เย็นก่อนนะครับแล้วก็ส่งทางพิทวัฒน์สุกิจธรรมกุลคอยบัญชาเกมร่วมกับชวัฒน์วีรชาติแล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับสามแนวรุกไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับน่าจะเป็นทางธีรศิลป์แดงดาบดินทร์ผาลาแล้วก็ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ครับขณะที่ทางศรีลังกานะครับภายใต้การคุมทีมของอดีมอริสันครับหลังอันดับ สองร้อยห้า ของโลกเกมประเดิมสนามของพวกเขานะครับแพ้กับอุซเบกิสถานเจ้าภาพไป สาม ประตูต่อศูนย์ความพร้อมเกมนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องการจัดทัพขุมกำลังหลักๆยังอยู่กันครบครับดิลอนเดซินวากองกลางจากสโมสรควีนส์ปาร์คเรนเจอร์น่าจะเป็น key man สำคัญนำทัพ ทีมศรีลังกาบู๊กับทีมชาติไทยในเกมนัดนี้ครับความน่าจะเป็นของเกมนะครับก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยผลงานในช่วงหลังดีมากนะครับห้าเกมหลังสุดแพ้เกมเดียวในเกมอุ่นเครื่องกับบาเรนหนึ่งประตูต่อสองนะครับนอกนั้นก็เอาชนะรวดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มการเล่นกำลังดีขุมกำลังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับแล้วก็ทีมชาติไทยกระหายที่จะคว้าสามแต้มในเกมนัดนี้นะครับเพราะว่าเป้าหมายของมาโน่โพกิ้งนั่นก็คือการคว้าหกแต้มจากสองนัดแรกนะครับแล้วก็การเจอศรีลังกาที่ฟอร์มการเล่นในช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยนะครับชนะเกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดนะครับก็ดูแล้วอันดับคะแนนแล้วก็ฝีเท้าของนักเตะไทยยังดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ว่าศรีลังกาก็มีการพัฒนาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยเฉพาะเกมรับของพวกเขาเล่นกันได้อย่างเป็นระบบแต่ภาพรวมทั้งหมดผมยังเชื่อว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับแล้วก็ยังเชื่อว่าทีมชาติไทยจะเอาชนะศรีลังกาไปแบบไม่ยากเย็นนะครับ